สวัสดีค่ะ Papapha นะคะค่ะวันนี้เราจะมาสอนทุกคนทำสไลม์เนื้อเยลลี่ค่ะ เป็นเนื้อที่ขายดีใน TikTok เนาะก็วันนี้เราจะมาลองทำแบบให้คล้ายๆกับเขาอาจจะไม่เหมือนทั้งหมดหรือว่ายังไงเนาะวันนี้เราลองมาใช้กับกาวเอลเมอร์ดูเนาะจริงๆ Papapha เคยใช้กับกาวตาม้าอะไรก็ทำได้หมดเนาะเรามาลองทำดูวันนี้ใช้อุปกรณ์แค่2อย่าง3อย่างประมาณนั้นนะง่ายสุดๆทุกคนไปตามไปดูกันเลยเราจะทำจากถ้วยเล็กก่อนเนาะเราจะใส่กาวไปทั้งหมด3ช้อนโต๊ะค่ะ
1 2
3ค่ะต่อจากนั้นเราจะใส่น้ำเปล่าไปอีก3ช้อนโต๊ะค่ะ
1 2
3วันนี้เราจะทำเป็นพีชแล้วกันเนาะนี่สีชมพู1หยดเท่านั้นนะเพราะเราจะต้องให้เขาเจือจางหน่อยๆก็กลิ่นพีชค่ะ นี่ค่ะ ต่อจากนั้นนะคะเราก็จะเอาน้ำบอแลกเนาะมาผสมน้ำอีกค่ะใส่น้ำบอแลก2ช้อนนะคะ2ช้อนชาค่ะ
1 2
และใส่น้ำเปล่า6ช้อนชาค่ะ
1 2 3 4 5 6
คนน้ำเปล่ากับน้ำบอแลกให้เข้ากันนะคะ สังเกตอะไรมันก็จะแลดูมีน้ำมีน้ำนะเพราะฉะนั้นสัดส่วนต้องเป๊ะนี่เป็นไง จากนั้นนะคะให้เท น้ำกาวที่ผสมน้ำไปอีกทีหนึ่งลงไปในน้ำบอแลกที่เจือจางแล้วอีกทีหนึ่งค่ะจัดไป พี่พา ทำไมมันแลดูเหมือนจะได้เลยอะพี่พา มันเหมือนจะเป็นอะแต่ว่ามันเป็นหรือเปล่ามันเป็นแค่น้ำเฉอะๆหรือเปล่า มาดูกันนะคะ ไอ้ ไม่เป็นไง จะบอกว่าสูตรนี้มันไม่ค่อยเคลียร์เท่าไหร่คือรัวๆก็แหละคิดเมื่อกี้แล้วลองทำเมื่อกี้ดู <laughs> ได้เหรอพี่มาเจ๊งไม่ได้โม้ มันอาจจะติดมือหน่อยๆเพราะฉะนั้นอาจจะมีน้ำมันมะพร้าวเบบี้ออยหรืออะไรอย่างเงี้ยมาชุบๆหน่อย แต่ก็โอเคนะเขาก็เยลลี่อยู่นะ ไหนไม่แข็งทำง่ายด้วยเห็นปะ เจือจางขั้นสุด เพราะฉะนั้นพยายามใช้น้ำบอแลกจริงๆใช้น้ำยา Papapha ก็ได้แหละแต่ว่าอยากให้ทุกบ้านได้ลองเล่นเนื้อนี้ดูซึ่งมัน perfect มากแล้วมันก็ไม่ติดมือเดี๋ยวเราเอากลับไปที่กระปุกเหมือนเดิมเนาะ เนื้อนี้ Papapha ไม่ทำขายเพราะว่ามันเหลวมากเลยอะทุกคนเดี๋ยวมันก็จะเหลวเยอะมากอะ มันต้องแบบขายเขาเรียกว่าไงอะสั่งวันนี้ ทำวันนี้ส่งพรุ่งนี้อะไรเงี้ยไม่งั้นมันจะ มันจะละลายละลายอ่ะทุกคน โอ้ ดู น่าเล่นมากทุกคน เป็นเยลลี่เลยเห็นว่าแผ่บางด้วยนะโอ้ ทำง่ายปะล่ะคือหอมมากตอนนี้ป้าพาคิดว่าติดมือเพราะกลิ่นก็เป็นได้เนาะกลิ่นเนี่ยถ้าเลือกแบบกลิ่นที่มันอุ๊ยทำไมเย็นจังถ้ามันไม่ค่อยจะดีเนี่ยมันอาจจะทำให้ติดได้อย่างเช่นกลิ่นสตรอเบอรี่เนี่ยจะทำให้สลามติดนะ อาจจะไม่มีใครรู้เท่าไหร่กลิ่นนมเนยอะไรเงี้ยห้ามเอามาใส่เลย ผสมกับกาวจะเป็นกาวบูดทันทีจะเป็นสลามบูดทันทีเพราะฉะนั้นเวลาเลือกกลิ่นสลามนี่คือต้องดูนิดนึงนะคะนี่ เป็นไหมเป็นเยลลี่ไหมคะเดี๋ยวเอาให้ดูแบบแผ่แบบนี้อู้แผ่แบบนี้แผ่แบบนี้ทุกคน นี่อย่างนี้เห็นปะ แผ่แบบนี้แล้วก็มีความดึงแบบหนึบมากหนึบนี่หนึบหนึบขั้นสุดหนึบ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  โอเคเอามาให้ดูหอมปากหอมคอนะคะใครอยากลองเล่นเนื้อนี้ก็ได้เลยเห็นปะก็สามารถเล่นเนื้อนี้ได้แต่ถ้าใส่ส่วนผสมไม่เป๊ะมันอาจจะเหลวเกินไป หรือไม่งั้นมันก็อาจจะแข็งเกินไปก็เป็นได้นะคะถ้าเหลวเกินไปก็ใส่น้ำบอแรกลงไปอีกถ้าแข็งเกินไปฮะถูกแล้วถ้าแข็งเกินไปก็ใส่น้ำเปล่าเพื่อละลายแต่วิธีนั้นมันจะค่อนข้างที่จะยากหน่อยเนาะ ส่วนมากเด็กๆชอบเนื้อนี้กันเยอะนะคะมันดื๋ยๆดีอ่ะมันน่ากินมากเลยอ่ะเหมือนเยลลี่อ่ะนะนี่ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้านะอยากให้ป้าพาลองเอาอะไรมาทำอีกก็คอมเมนต์ได้ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะคะ คลิปนี้ไปละค่ะบ๊ายบายจุ๊บๆ